อันนี้แหมประมาณ
ก็วันที่ 20 วันที่20 ปลายนี่ก็
แหม ที่สาวนี่ก็ได้แล้วเนาะเรา
20 เนี่ยตั้งแต่วันที่20เริ่มเก็บแล้วเพราะว่าอันนี้ถ้าบ่เก็บอันนี้จะสุก
เจ้า
มัน
ดู
จะสุกไปอ่ะ
เจ้าดูแล้วมันมีประมาณกี่รุ่นคะทั้งหมดนี่
ประมาณ 3 รุ่น
มัน สามรุ่น แต่ละรุ่นนี้คือหมายถึงว่าความแก่ อายุมันมาเต้ากันหรือว่า คำว่ารุ่นนี้หมายถึงว่าหน่วยมันมาเต้ากันหรือว่า
มันออกดอกออกช่อดอกนี่ก็2-3 ครั้งอ่ะ2-3 รุ่นเนาะ
อ๋อแสดงว่าความแก่ของมันนี่จะมาเต้ากัน มันจะเป็นรุ่นๆไปมันก็เจ้า
ใช่
แล้วก็ทีนี้ ในเรื่องของการคัดเกรด มันการคัดเกรดลุง
เพิ่นบอกว่าถ้าที่เขาซื้อนั่นเพิ่นว่าเอาแต่5 ขีดถึง5 ขีดขึ้นไปเป็นไอราคาเบอร์หนึ่ง
โอ
5 ขีด้ขึ้น
ค่ะ5 ขีดขึ้นไปเป็นเบอร์หนึ่งเลยมันก็เจ้า
5 ขีดขึ้น ต่ำกว่า5 ขีดก็คือไปแหมราคา
ไปแหมราคาหนึ่งเลย แต่ที่นี่เปิ้นว่าดีอย่างก็คือ หมายถึงว่าเปิ้นรับประกันในการซื้อ มันก็คะเป็น
เพราะตามท้องตลาดราคาตลาด
โอ้
เพิ่นซื้อตาใดก็
เจ้าเจ้า
ซื้อเฮาตามนั้น
ครับสังเกตนะครับ มะม่วงนะครับในใบนะครับโอ้โหสมบูรณ์ ถ้าใบสมบูรณ์แล้วลูกมันจะโตเนาะลูกมันจะใหญ่ครับ
ที่ คุณลุงหมวดเปิ้นมาเจอปัญหาปีนี้ก็คือพวก แมลงวันทองมันก็เจ้า ซึ่งแมลงวันทองเนี่ยเป็นปัญหาหนักมากตั้งแต่ไหนแต่ไรมาแล้วมันก็คะ
ปีนี้ที่มาเจอคือแมงวันทองแล้วก็ต่อมาอันดับต่อมาคือเพีย
เพี้ยนี่เป็นเพี้ยกระโดดแล้วเพี้ยอย่างไรครับ
เพี้ยขาวๆเพราะเพี้ยแป้งเพี้ยนะ
โอ้เพี้ยแป้งนะ
เพี้ย
โอ้ค่ะ
ครับหลังจากใช้คู่ซีนะครับเนาะ
อันนี้ มันมี
คู่ซีนี่มันจะเคลือบใบนะครับเคลือบใบของ
ใช่
พืชพันธุ์เรานะครับเนาะแล้วก็ พวกเพี้ยพวก เพี้ยพวกเชื้อรานี่จะไม่ชอบครับแล้วมันก็จะ หายไปโดยปริยายของมันครับมันไม่ค่อย
ค่ะ ค่ะ
มารบกวน
ค่ะท่านผู้ชมคะเมื่อกี้ ที่จะพาท่านผู้ชมมาดูก็คือความดกของมะม่วงนะคะ เพราะว่า พี่ประยุทธ์เนี่ยได้เจอคือปีที่แล้วเนี่ยมันร่วงใช่ไหมคะพี่มันร่วงเนาะแล้วก็ปีนี้เนี่ยรู้สึกดกมากเลยนะคะมันร่วงน้อยลงหรือว่ายังไงคะ
มันก็น้อยน้อยกว่าปีที่แล้วมันรับว่าไอ้ลูกที่มันสวยๆงามๆเนี่ยมันลูก
ลูกแบบเบอร์หนึ่งอะ
เบอร์หนึ่งมีเยอะเหลือ
มีเยอะใช่ไหมคะตอนนี้ห่อไปเท่าไหร่แล้วนะคะ
ประมาณทั้งหมดประมาณ20,000 กว่าใบแล้ว
โอ้20,000กว่าผลแล้ว20,000กว่าลูกแล้วนะคะ แล้วก็ ยังไม่พอนะคะในเรื่องของ แมลงแล้วก็เชื้อราอย่างที่พูดไปเมื่อกี้ว่าพี่ประยุทธ์เขาเจอพวก แมลงหรือราแป้งนะคะ เยอะมากปีที่แล้ว แต่ปีนี้เรามองไม่ค่อยเห็นเลย
ไม่มีละ
แทบไม่มีเลยค่ะแทบไม่มีเลยแล้วก็ ไม่ได้ใช้สารเคมีอะไรมากมายใช่ไหมคะเพียงแค่ใช้เป็นบางครั้งที่
ไม่ บางครั้งผสมในส่วนน้อยนะฮะ
ผสมส่วนน้อยแล้วก็เพื่อป้องกันเฉยๆใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ เรา
พวกสารจับใบฮอร์โมนนี่ไม่ต้องใช้นะ
ไปดูกันตรงนู้นดีกว่าค่ะ ตรงนู้นก็มีเยอะเลยนะคะ ค่ะอุ้ยตรงนี้มันมีลำไยนี่คะ
โอ้ลำไยนะครับ
โอ้ลำไย
อภิมหาอลังการ
อุ้ยทำไมมันดกอย่างนี้พี่ประยุทธ์มาบอกเคล็ดลับหน่อยแล้ว
ก็ ตอนแรกมัน
ค่ะ
ไม่ได้ไอ้ก็ใส่ไอ้คู่สีนั่นแหละ
ตั้งแต่มันยังไงคะเนี่ย
พ่นตอนพ่นตั้งแต่เริ่มก่อนใส่สาร ก่อนพ่นสาร
ตั้งแต่ก่อนราดสาร
นะก่อนราดสาร
โพแทสเซียมใช่ไหมคะ
ใช่
โอ้ไปดูหลายที่แล้วนะคะท่านผู้ชมคะเพราะว่า
พอ
ช่วงก่อนหน้านี้มันจะเจอภัยแล้งใช่ไหมคะ
ใช่
แต่สวนนี้แบบน้ำเยอะหรือว่ายังไงคะน้ำเพียงพอ
น้ำมันมีแต่มันก็ใช้ได้ แต่ที่อื่นเขาใช้ไม่ได้แล้ว แต่ในสวนนี้ใช้ได้ตลอด
อืม โหมันดกมากเลยนะคะ ดูแล้วมัน
อีกสักเดือนนี่ก็โอ้มันต้อง หนักกว่านี้ลูกมันใหญ่ลูกมัน
ถ้าลูกโตนี่มันจะ เต็มไปหมดเลยนะครับเนี่ยฮะสังเกตนะครับลำไยลูกเล็กๆเนี่ยถ้าเขาบอกว่าจะได้เงินเนี่ยมันจะเขียวๆนะครับเขียวๆแล้วมีหนามนะครับอันนี้คือลำไยสมบูรณ์นะครับ
นอกจากเป็นพิธีกรแล้วเป็นหมอดูด้วยเหรอคะ
ลูกโตสมบูรณ์ สุดยอดครับนะฮะ
ค่ะเนี่ยค่ะดูความสมบูรณ์ของผลนะคะท่านผู้ชมคะว่าถ้าลำไยที่มีความสมบูรณ์เนี่ยมันต้องเป็นเขียวตั้งแต่แรกๆแล้วนะคะแล้วก็เป็นตุ่มๆหนาๆนะคะแล้วก็ ส่วนลำไยที่แบบว่าไม่ค่อยสมบูรณ์เนี่ยมันจะแค่แกรนเนี่ยมันจะเป็นเม็ดแดงๆนะคะแล้วก็มันจะโตช้ามากแล้วสิ่งที่จะตามมาก็คือมันจะไม่โตค่ะแล้วก็จะไม่ได้ตังค์ด้วย
คือ
ใช่ไหมคะ
จุดเด่นของคู่สีเรานะครับพ่นกับลำไยเนี่ย คู่สีเนี่ยจะรักษาความชื้นได้ดีทนแรงได้นะครับแล้วก็ทำให้เกสรตัวผู้ตัวเมียของลำไยเนี่ยผสมเกสรได้ดีทำให้มันติดดกนะครับอันนี้คือเป็นจุดเด่นอย่างหนึ่งที่คู่สีกับลำไยนะถึงเป็น คู่กับชาวสวนตลอดมา 4-5-6 ปีนะครับ ที่ชาวสวนเขาได้เงินนะครับก็เพราะใช้คู่สีนะครับแล้วคู่สีเนี่ยทำให้ขั้วเหนียวผลดกนะครับขั้วเหนียวผลดกนะครับแล้วก็ลูกโตเร็วนะครับไม่แตกด้วยไม่ร่วงหล่นง่ายด้วยนะครับถ้าถึงเวลาเก็บเกี่ยวเนี่ยผิวก็จะสวยด้วยเหลืองโดยไม่ต้องใช้สารเคมีนะครับบางคนไปใช้สารเคมีฉีดพ่นทำให้ผิวดีเนี่ยปรากฏว่าลูกมันจะถูกมันจะแค่แกนมันจะไม่โตแล้วนะครับเพราะมันโดนสารเคมีแต่ของเราเนี่ยถึงแม้พ่นแล้วสีสวยด้วยแล้วมันก็โตขึ้นตัวขึ้นนะครับเขาบอกพันธุ์อีเบี้ยวเขียวนะมันก็จะเบี้ยวออกเบี้ยวมันลูกโตนะครับ สวยครับ
มันมีหลายพันธุ์นะคะพี่ประยุทธ์คะพี่ประยุทธ์ ตอนที่มันดกแบบนี้พี่ประยุทธ์ต้องใช้ปุ๋ยใช้ยาอะไรเพิ่มอีกหรือเปล่าคะกลัวมันจะร่วงกลัวมันจะอะไรหรือเปล่า
ก็มีไอ้ คู่สีแล้วก็ใส่ยาไอ้ฆ่าแมลงน
นิดหิน่อย
ดหน่อย
นิดหน่อยอย่างอื่นไม่ใช้แล้วใช่ไหมคะ
ครับ อย่างอื่นไม่ใช้แล้วนะครับ
ไม่ใช้แล้ว
โอ้สุดยอดมากเลยค่ะ
มีแต่คู่สีแล้วยา
ประหยัดไว้ครับ
ค่ะนอกจากทางใบแล้วนะคะพี่ประยุทธ์แล้วทางดินพี่ประยุทธ์ใช้เยอะไหมคะใช้อินทรีย์หรือว่าใช้เคมีคะ
ฆ่าแมลง อืม ใช้ปุ๋ยเคมีนะฮะ
ใช้ปุ๋ยเคมีแต่ว่าเราประหยัดลง
ก็ประหยัดอีกแต่ก่อนนี่มันปีที่แล้วเอาใส่ไป10 กระสอบนี้ซื้อมา4-5 กระสอบนะ
โอ้ประหยัดลงได้เยอะเลยนะคะท่านผู้ชมคะแล้วก็
อ๋อครับ ประหยัดไปครึ่งหนึ่งครับ
เมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องแมลงในเรื่องของมะม่วงนะคะแต่กลับมาดูที่ลำไยปกติแล้วลำไยเนี่ยจะเจอแมลงอีกตัวนึงเขาเรียกว่าตัวอะไรนะคะที่มันชอบ มากินไอ้เนี่ย
ไอ้หนอนเจาะ ไอ้เจาะลูกมันนั่นน่ะ
แล้วก็เพี้ยหอยใช่ไหมคะ
ฮะ เพี้ยหัวมันจะอยู่กันเต็มเนี่ยแต่นี้ไม่มีแล้วเพี้ยพ่น
แมง โอ้ดูเพลี้ยไม่มีเลยนะคะเนี่ย แล้วก็แมลงอะไรอีกอย่างนะที่มันปีกสีน้ำตาลอะ
มันในส่วนนี้ไม่ค่อยมีแล้วไม่ค่อยเห็นนะ
โอ้เหรอคะตั้งแต่ใช้คู่ซีนี่ไม่ค่อยเห็นแล้วใช่ไหมคะหนูก็แทบจำไม่ได้แล้วเนาะเพราะว่าได้ยินเกษตรกรเขาบอกว่าโอ้เจอแมลงอะไรเยอะแยะมากมายแล้วก็รวมไปถึงผีเสื้อกลางคืน
ไม่ค่อยมี ไม่มีเลย
โอ้ยสุดยอดมากเลยค่ะคู่ซีของเราทำได้ขนาดนี้เลยนะคะโอ้มันดกจริงๆยิ่งกว่าไม่รู้จะใช้คำไหนดีว่ามันดกมากนะคะที่ว่าส่วนไหนที่เรียกว่าดกดกแล้วมันเจอส่วนนี้แล้วโอ้โหแบบ พูดไม่ออกเลยจริงๆแบบปลื้มใจแทนพี่ประยุทธ์มากเลยนะคะมาดูโซนนี้นะคะท่านผู้ชมคะโซนนี้แบบว่าโอ้โหเกินคำบรรยายอีกแล้วค่ะเนี่ยโอ้โหดูสิคะความสมบูรณ์ที่ว่าดกยังไม่พอแต่ดูความสมบูรณ์ของกิ่งก้านต้นใบนะคะแล้วก็รวมไปถึง เชื้อราที่เกาะตาม ใบเกาะตามต้นไม่มีเลยนะคะแทบไม่มีเลยอันนี้แบบว่า พี่ประยุทธ์เนี่ยจริงๆแล้วไม่ใช่แบบเกษตรกรตัวจริงนะคะแค่เกษตรกรสมัครเล่นพี่เขาบอกอย่างนั้นแต่ว่าวันนี้พี่ประยุทธ์พิสูจน์ได้ค่ะว่าพี่ประยุทธ์เนี่ยแบบว่าเหมือนมืออาชีพเลยอ่ะคือแบบเหมือนคนทำเป็นมืออาชีพเลยจริงๆแล้วเพิ่งมาทำปี2ปีนี่เองใช่ไหมคะเพราะว่ารู้สึกว่าปีที่แล้วเนี่ยก็ยังคาดหวังอะไรไม่ได้เลยนะคะแต่ว่าปีนี้
โอ้ปีที่แล้วล้มเหลวมันใช้ไอ้ไม่ได้เงินไม่ได้อะไรเลย
โอ้ปีนี้
พี่ข่าวว่าได้เงินเท่าไหร่ครับปีที่แล้วได้เงินเท่าไหร่ครับปีที่แล้ว
หมื่นกับ500
หมื่นกันเหรอ
10,500ครับ
นะคะ
หลังจากนี้นะครับ เวลาเก็บเกี่ยวเราจะ มาตรวจสอบกันอีกทีว่าปีนี้
มาติดตาม
มาติดตามอีกทีว่าพี่ประยุทธ์เนี่ยเขาจะประสบความสำเร็จได้แค่ไหนครับ จาก10,500นะครับ
อันนี้แค่ประมาณการนะคะแค่ประมาณการเท่านั้นเองนะคะก็เป็นกำลังใจให้กับพี่ประยุทธ์นะคะไม่ว่าจะเป็นลำไยนะคะแล้วก็มะม่วง
ครับ มะม่วงครับ
จีนหวง
ครับ
นะคะ
ครับ
แล้วก็ อยากให้พี่ประยุทธ์ฝากอะไรถึงเพื่อนๆทางบ้านหรือว่าท่านผู้ชมทางบ้านนะคะที่เป็นเกษตรกรด้วยกันนะคะว่า มั่นใจคู่ซี
มั่นใจฮะมั่นใจคู่สีถ้ามันดกอย่างนี้นะปีหน้าก็ลองใช้ดูกันนะ
ครับ ใครที่ยังไม่เคยประสบความสำเร็จนะครับแล้วไม่เคย ลองใช้นะครับ ก็สามารถติดต่อได้นะครับ
ครับติดต่อได้
ติดต่อได้แล้วก็ท่านจะได้ประสบความสำเร็จเหมือนพี่ประยุทธ์นะครับ
มาดู
รอด้วยรอด้วย
ครับวันนี้ทีมงาน
รอด้วยโอ๊ยโอ๊ย
ค่ะ
ครับโอ
ค่ะน้องแพนไปหล้งสวนมาแล้วสวน
โอ๊ย
วิ่งมา ครับแล้ววันนี้ทีมงานนะครับ Pirapus Wongthiratham เชียงใหม่นะครับ
ค่ะ
ก็ขอจากลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเดี๋ยวในเทปหน้าเราค่อยเจอกันใหม่นะครับ วันนี้
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวนะคะก่อนจะจากไปนะคะก็อยากให้น้องแพนฝากอะไรถึงท่านผู้ชมด้วยนะคะอุตส่าห์วิ่งมาเพราะว่ามัวแต่ไปหลงสวนมะม่วงสวนลำไยเข้ามา
มัวเพลินค่ะเพลินกับสวนมะม่วง
ฝากท่านผู้ชมหน่อย
ค่ะส่วนแพรนะคะก็อยากจะฝากท่านผู้ชมนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่สนใจผลิตภัณฑ์คู่ซีจากบริษัทสตาร์ซันชายนะคะหรือว่าไม่ว่า จะเป็นจะเอาไปใช้กับพืชอะไรก็ได้นะคะไม่ใช่เฉพาะสวนลำไยหรือสวนมะม่วงเท่านั้นนะคะเกษตรกรท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะคะที่เบอร์โทรที่จะขึ้นให้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้ว
วันนี้
ก็นะคะท่านผู้ชมคะคือ การที่เราจะตัดสินใจนะคะใช้ ผลิตภัณฑ์เพื่อการเกษตรของเราแต่ละอย่างนะคะคำนึงถึงต้นไม้ยังไม่พอเราต้องคำนึงถึงตัวเราเองด้วยนะคะ สุขภาพของเรานะคะ คู่ซีของเราปลอดสารพิษจริงๆนะคะ สุขภาพยังไม่พอต้องคิดถึงกระเป๋าตังค์ด้วยนะคะ ของเราถูกคุ้มมากจริงๆค่ะ ต้องลองเท่านั้นท่านผู้ชมถึงจะเชื่อแบบ100%นะคะ ต้องลองจริงๆค่ะ
วันนี้นะครับเราขอนำรายการจากท่านไปก่อนนะครับ เดี๋ยวพบกันในเทปหน้านะครับ วันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ